สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาเกี่ยวเขานะครับอยู่ไฮอยู่หน้าครับมื้อนี้มีซอยจุครับมากับพ่อครับ บอกว่าดีแฟนครับนะครับ
สวัสดีครับ
มากินซอยจุน้ำกันครับ
แฟนครับทุกคน
มากินซอยจุครับนี่ครับ คันแท่หน้าครับมีตับ สามสิบกีบครับแล้วก็เนื้อครับแดงๆนี่พี่น้องใส่ตับก่อนเลย มาเกี่ยวเขานะครับ มาเกี่ยวเขาอยู่ร้อยเอ็ดครับ นี่ถือโอกาสเลยครับได้ซอยจุ ตับเป็นก็ให้น้อยหน่อยครับพี่น้อง อยากกินแต่โดนแล้วครับ กินเลยพ่อ กินได้เลย
กินนะ คือว่า ตับหวาน ที่มึงตับหวาน อืม ผมดีแท้บี อืม
พี่น้อง
เออพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ผักนอกอืม อืม ผมดีคักบี บีกับเพีย
งัวหน่อยบ้านเฮานี่ มันแซ่บนะครับ ยำกาดบ่พอตอน คันเทียนา
เจียวบ่ดี อยาก ก็แซ่บ
พี่น้อง
อืม กันเทหน้าไฟ กรอบ
พี่น้อง อืม
มีหลายผักผักเกษตรน้ำก็มีผักเกษตรน้ำทำผักเกษตรธรรมดาก็มีโอ้ ผักหลาย
มาบ้างก็ถือโอกาสเนาะครับให้พอมาออกกล้องนำ
คันแท่หน้าบ่ให้เนาะ อืม
นี่เดียว นี่คันแท่หน้า
มันแม่นนั่น
ตับหวานมา พี่น้อง อืมไป
อืม มันหนับเลยด้วย
ลอง ตับตับ เนี่ย ตับงัวบ้านเฮาสิหวานกว่าอยู่กรุงเทพเนาะครับกรุงเทพมันเป็นงัวใหญ่ บ่แซ่บ อันนี้เนื้อก็พลอยๆครับงัวหน่อยก็ อืม นี่ก็นี่ตอนหน่อยบางๆ
บ่ได้แขวบ่มี
ผู้เฒ่าแขวบ่ดีนะครับ
ไม่เลีย เจอเขากลัวอย่างเดียว
นี่ครับพ่อ อืม เพิ่นว่าพันตับสามสิบกีบพันตับครับอืม
โอ้พริกมาใส่มาเผ็ดอ่ะ
เนื้อไผ่ดีเนาะ
หนึ่งว่าหน่อยก็ไฟตัวเนาะ มันคือหมูอ่ะ ไอ้ไอ้ไงเว้ย ใช่หน่อย
มาตากเขาครับเอารถเกี่ยว มาเลย มาเฝ้าเขานำกับมาถ่ายคลิปนำครับ นี่ครับปีหนึ่งหัวตะกลับมาเนี่ยแหละ พี่น้องตอนนะ ไปครับ
เรียกยำบ่ แขวบ่ดี
ลืมหยังบ่ลืมครับลืมแนวแก่
อืม
พี่น้องคันแท่หน้า
นี่พ่อยำได้อยู่นี่ สามสิบกีบนี่ คันแท้หน้ามันยำบ่แหลก
ตับตับพี่น้องตับ หวานหวาน ยำได้ป่ะสิ
อืม สินพลอยอยู่ดิ
อืม
เดี๋ยวคันแท้หน้ายำบ่ได้
ผมหั่น
ยำบ่แหลก
หั่นหนาไปหน่อย
เผ็ดโพดพริกอะไร อืม เขาก็เสียน้ำ
ผักหนอกครับ ผักหนอกบ้านเฮา ปาด เพียงในเวเพชรปะเนี่ย
อืมนี่ตับ ตับหวาน
ยกไปใส่กล่องให้เพิ่นเบิ่งในใกล้
นี่ตับเด้อพี่น้องเอ้ย
ตับหวาน
ตับหวานตับหวานแต่ว่ามาใส่ บีขมๆเลยว่ามันคัก อืม โอ้ ผมน้ำลำ
สุดยอดพี่น้อง
โอ้เผ็ดเผ็ด พริกร้านได้ คักแท้ ฮะ
พริกตลาดให้เลย บ่ครับเป็นบีมาก สองถุงอันนี้บีแท้ครับ ขมแซ่บ อันใบปลายมันเหนียวเนาะ น้ำแท่หน้า เอาแก้วใส่อีกบ่ คนหมดบ่ บ่
นี่ดอกจอกมันคือหยาบอ่ะ
นี่ขั้นแน่นะ
ฮะ มาไว้แล้วเผ็ด เผ็ดจัดเลย
พอไว้แล้วครับท้องบ่ดีครับ
แล้วที่ให้ด้วย
ไม่มาก ไม่มาออกกล่องน้ำ แก้วหมดครับ
โอ้แซ่บแซ่บ เผ็ด
ไปแล้วพี่น้อง
น้ำกัน
กินได้ครับมันนี้แล้ว โอ้ติดเขียวคน โอ้เสียบตัวเลยพี่น้องเผ็ดไร
โอ้เผ็ดปวด
เอาน้ำมันหนัง
เอาอีกกัน เผ็ดผักผ่อนตัวเผ็ด
มาว่ากล่องน้ำลูกไส้ โอ้ย มองบางเนาะ ก่อนนี้ครับจีน
ก้อยปลาพอดีว่ามันรุ่น คือเด้ สามสิบจีบพลอย งัวหน่อย ยำได้
หั่นตอนนั้นหนาบ่ได้ครับพอแล้วยำบ่ได้ มันตับนี่โอ้ยตอนนี้มันได้ก็ยำหมด เสียบได้นะว่า โอ้ยพี่น้องเผ็ด
พริกอะไรจะมาเผ็ด
บ่พริกย้ายหม่อม
ฮ้อนท้องเลยว่ะ
<laughs> บ่พริกตลาด ให้บ่หลายเด้
มันในตู้ก็เต็มตู้เลยพริก
อ้าวพริกกันแห้ง
พริกเหลือง
อืม
ถึงไหวมั้ย
พ่อกินพริกนี่บ่ ฮะแต่ผมเผ็ดสองหน่วยนึง โอ้ยพี่น้องเขาครับ ตังไทยทางง่าครับอยู่ตรงหน้าได้เนี่ย อืม
นี่เนื้องัวน้อยนี่ พลอย แขวบ่ดีก็ยำได้ อืม เจ้าแก้วเลย
แนวมันเสียพี่น้อง กลับมาบ้านมาจัดรวดอย่าไปยานมัน แนวกินคนบ้านเฮาดอกแนวมันเนี่ย มาครับตอนนี้ บ่เป็นหยังดอก อืม
อืม ทั่วกับหวาน ตามจุดจีบมันค่อยดีเถอะ อืม เสียอย่างเดียวแต่เผ็ดพวด
โอ้เขียวอย่าไปน้ำกันแท้น่ะ น้องตึบเด้อ ยำมาก่อนแท้แท้น่ะ
มัน ขางมันจะซื้อ มันเป็นของแท้
แม่นปะ
ของแท้เขาปาดไว้แล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง ละลายไปได้เลยครับ น้ำมันเหนียว มันไม่ได้น่ะ
หยอกหยอก เดี๋ยวบ่ดียำเขาบ่ได้ดอก ที่คืออยู่นี่ คำ
กินอ่าง
คำบักไง
กินอ่างไหมครับ
อืม
อยากกะมาเด้อ ผักนี่กับปลูกอยู่สาครับ ผักเกษตรน้ำ
คำหนึ่งพอแล้วเผ็ดไม่ไหว
อืม
โอ้
เอาเดี๋ยวไล่ได้ก็ได้ อีพออิ่มแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วล่าแล้วเผ็ด
<laughs> นี่เหรอ
อยู่บ่ได้
ผู้เฒ่านี้แล้วครับบะสูเลย เริ่มอิ่มเมื่อแล้วครับ
เออ
อิ่มจนเยี่ยมแล้วไปเนี่ย <laughs>
ไม่ไหวละ
หม่องแสบมันตับครับ ห่างหน่อยๆพอด บ่ถึงใจเลย รุ่นที่ได้จัดไหมครับ ซ้ำตาเขาแห้งครับ เอารถเจียว อืมแล้ว ก่อนนี้ ถือมาหลายเนาะครับ กับอ่องล้อ มั่วเสียก็มีครับแต่วันนี้เนื้องามครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ อิ่มแล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเอานะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ